คำเตือนพี่น้องประชาชนคลิปวิดีโอนี้ไม่มีอะไรมากมายนะพี่น้องประชาชนอาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่มีหยาบคายพฤติกรรมไม่เหมาะสมไม่เหมาะสมสำหรับเด็กที่มีอายุตั้งแต่ห้าปีขึ้นไปควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะให้ผู้ปกครองพาไปซื้อเรือดำน้ำพาไปซื้อรถถังมานั่งดูกันนะใครฉีดวัคซีนก็ฉีดนะผมไม่ฉีดคนหนึ่งนะฟังไว้ให้ดีนะจะดูก็ดูไม่ดูก็แล้วแต่นะระวังหาขี้แตกขี้แตกก็ได้นะพี่น้องประชาชนฝากไว้ด้วย
วันนี้เด้อมาเป็นชาลีแชปลินนี่กระเดือกกระเด้งกระเดือกกระเดือกกระเด้งแน่เดินเล่นเดินเล่นสบายใจนี่อนุสาวรีย์อนุสาวรีย์ลุงลุงไหนลุงข้างบ้าน <laughs> เล่นคนเดียวก็ได้โอ้โยกโยกโยกเยกโยกโยกโอ้ยสนุกจริงเว้ยโอ้ยโอ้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 ยโอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้ยเป็นยังไงเนาะโอ้ยโอ้ย เล่นคนเดียวก็ได้นี่สไลเดอร์สไลเดอร์รุดนี่ ลงได้โอ้ย สนุกดีเนาะโอ้ยโยกเยกเอ้ยโอ้ยโอ้ย บ่อยแล้วโอ้ย เล่นไปเล่นมากก็หิวเลยค่ะนี่เฮ้ยจะทำยังไงเนาะหิวโอ้ย โอ้ยหิวหิวจังไหนเนาะ
มันเป็นใครน่ะ
โอ้ยขอโทษหลายๆครับ ขอโทษครับ โอ้ยกินแซนด์วิชกินแซนด์วิชโอ้หิวเด้ทำจังไหนเนาะ กูกูก็มีขนมปังนี่ขนมปัง นี่ เล็ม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  นี่ตัดให้นี่ต้องเป็นสามเหลี่ยมเดี๋ยววัดก่อน <laughs> เป็นจังได
โอ้อะไรของมัน
วัดเป็นสามเหลี่ยมก่อนเดี๋ยวเออ โอ้ยมันทำยังจังไดเนาะนี่เนาะ นี่ นี่นี่นี่โอ้ ใช้บะเดกระทิ้งไป อะไรเนาะอะไรอ๋อต้องมีสลัดผักโอ้ย คือไว้นานเนาะเหม็นเนาะ เฮ้ยทำยังไง ทำความสะอาด กัดตูดแล้วก็ล้าง สะอาด
โอ้ยเต็มหน้ากูหมดเลย
จริงโอ้ยเอาเพิ่มความสวยงาม โอ้ยดู สักสะอาดต้องเป็นสลัดผัก สลัดผักรู้จักบ่ <laughs>
ดูนี่
ใส่ไว้ในถุงเท้าแล้วก็เวียงวิ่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 ง ว้าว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 
โอ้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 สิโดนหน้ากูบ่โดนนี่เนาะ
แม่เป็นจังไหนเนาะเป็นจังไหนเนาะสลัดผักอ๋อเป็นจังไหนเนาะอ๋อได้แล้วอืมแซนด์วิชแซนด์วิชกูก็มีกูก็มีอืมโอ้ยเหม็นเว้ยขอตักเนี่ย
โอ้ยอะไรเดี๋ยวน้อสิโดนกูบ่น้อนี่เนาะ
<laughs> กูก็มีเฮ้ยจังไหนนะเอาอะไรเนาะนี่มึงนี่แซนด์วิชต้องมีปลาสด <laughs> เอามาเป็นโหลเลย <laughs> เอ้ยเหม็นโอ้ยเหม็นเนอะเหม็นจริง เอ้ยเหม็นโอ้ยปลาสดมันต้องดิ้นปลาดิ้นปลาดิ้นนะไม่ใช่ประยุทธ์ <laughs> โอ้ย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 มันดิ้นด้วยโอ้ยตายยังเนาะตายยังเนาะนี่ตีหัวหัวรุด <laughs> โอ้ยยังหายใจอยู่โอ้ย
มันสดโอ้ยสดจริงบ่น้อเนี่ยเนาะอืม
<laughs> อ้าวจังไหนเนาะนี่เนาะใส่ปลาแล้วอะไรอีกนะอะไรอีกนะใส่ปลาแล้วอะไรอีกนะอ๋อนี่พริกไทย
Okay.
<laughs> พริกไทยโอ้แต่มาเป็นเม็ดต้องป่นป่นพริกไทยหูจักบ่
ป่นพริกไทยอย่างน้อนี่เนาะ
ต้องทุบให้ละเอียด <laughs> ปั๊บปั๊บปั๊บทุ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 บเอ้ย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 เอ้าหายของทุบหาย <laughs> กระเด็นกระเด็นไปนู่นอ่ะโรยพริกไทยโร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 ยลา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 กูก็มีแซนด์วิชกูก็มีโอ้ยเนาะพริกไทยเนาะพริกไทยโอ้ยต้องทาเนยนี่ทาเนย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 เห็นบ่กูก็มีแซนด์วิชกูก็มีแซนด์วิชแหละโอ้ยคือเค็มเดี๋ยวว่าจังไดแต่ก็อร่อย
โอ้ยบ่ได้ดอก ต้องจิ้มน้ำชา
โอ้ยน้ำชาน้ำชากูก็มีคือกันนี่โอ้ยโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยร้อนร้อนร้อนจังเลยร้อนจังเลยฮ้อนฮ้อน
อืมอืมเอ้ยสดชื่นเด้อ
โอ้ยเอาไว้จังไหนเนาะนี่เนาะโอ้ยถุงน้ำร้อน เอาไว้กระหูนี่น้ำร้อนกูก็มีถุงชาดูเบิ้งนี่ถุงชานี่นี่ถุงชาถุงชา
โอ้ยจะได้แดกบ่น้อนี่เนาะมื้อนี้
เด็กว่าเด็กก็คือคือเรื่องของกูนมมีนม <laughs> ใส่นมเพื่อความเข้มข้น
โอ้ยกูสิหักแทนวะเฮ้ย
วิเป็นไงใส่นมอ่ะ โอ้ยสิได้มาเนาะนี่เนาะ โอ้ย ใช่โอ้ยโอ้ย บ่ได้กินเลยโอ้ย
เอากูให้
โอ้ย มึงน่าสิให้ตั้งนานเลยหัวหอกโอ้ยโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ตายอร่อยครับ
เออนะมึงก็บอกกูตั้งนานนะกูจะได้ให้มึง
โอเคครับและนั่นคือครับทั้งหมดนะฮะในรูปแบบชาลีแชปลินของแป้งฝุ่น <laughs> ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และใครชอบแนวนี้นะครับชาลีแชปลินผสมมิสเตอร์บีนนี่นิดๆในรูปแบบของแป้งฝุ่นเองขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามด้วยกันและกันนะครับอย่าลืมนะฮะใครที่ชอบคลิปนี้หรืออยากให้ทำ อี พี ต่อไปอีกนะครับคอมเมนต์มาใต้ล่างนะครับเดี๋ยวแป้งฝุ่นเข้าไปอ่านอ่านทุกอ่านทุกคอมเมนต์แหละถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยกันและกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะพวกเราทีมงานแป้งฝุ่นทำงานกันต่อไปช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกินพี่น้องอย่าจนนะไม่รู้จะหาคอนเทนต์อะไรมาแล้วก็เอานี่แหละชาลีชอบบีน ชาลีชอบบีนนะครับเอามาผสมผสานกันนะครับวันนี้ไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีพี่น้องประชาชน